สังเกตความรักของพี่ป้าน้าอา แล้วก็สังเกตความรักของพ่อของแม่ รู้ไหมลูก พ่อกับแม่ยืนอยู่ข้างหลังไม่เคยทิ้งห่าง อาจารย์สังเกตเห็นน้ำตาของแม่กับพ่อมันคลออยู่ในดวงตาตลอดเลยลูก นาครู้ไหม แชมป์รู้ไหมลูก วันนี้เป็นวันที่พ่อกับแม่ดีใจที่สุด แล้วก็สุขใจที่สุด มองหน้าแม่สิลูก น้ำตาแม่ มันไหลคลอ มันลิน ด้วยความดีใจ เลี้ยงลูกมาตัวแม่เองน่ะ แม่บวชแม่เรียนไม่ได้ แต่แม่มีลูกเป็นชาย ลูกโตใหญ่ก็หวังลูกให้ได้บวช จนถึงวันนี้ลูกก็ได้บวชทดแทนพระคุณ อาจารย์เห็นน้ำตาของนาคที่รินไหลเมื่อตอนที่อาบน้ำแม้กระทั่งยามขอขมา แม้แต่ตัวของเจ้าจะพูดก็ยังพูดไม่ออกดีใจใช่ไหมลูกปลื้มใจใช่ไหมลูก ถามจริงๆเถอะลูก เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เคยโกหกแม่ไหม เคยเถียงแม่บ้างหรือเปล่า เคยดุแม่บ้างไหม ถามจริงๆเถอะลูก เคยทำให้พ่อกับแม่ร้องไห้บ้างไหม เคยไหมลูก เคยดุพ่อกับแม่บ้างไหม เคยไหมลูก มีบ้าง ถามจริงๆเถอะลูก เคยทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังบ้างไหม เคยไหมลูก หรือนึกไม่ออก ขยับเข้าไปใกล้ๆแม่ แล้วเงยหน้ามองหน้าแม่ ถ้าเราเคยทำผิดกับแม่ ก็บอกท่านเสียลูก ว่าแม่ครับ หากผมเคยทำผิดกับแม่ ผมขอโทษครับ บอกแม่สิลูก แล้วก้มลงไปกราบบนตักของแม่สามครั้ง ครับ คุณพ่อมานั่งคู่กับคุณแม่สักประเดี๋ยวหนึ่ง ขยับมานั่งให้ตรงกับพ่อสักนิดหนึ่ง พนมมือขึ้นสิลูก พ่อ รักลูกคนนี้มากไหมครับ รักมากไหมพ่อ รักมากที่สุด พ่อเคยตีลูกคนนี้บ้างไหม เคยดุลูกบ้างไหม เคยบ่นลูกบ้างไหม ถามจริงๆเถอะพ่อ ลูกเคยทำผิดกับพ่อบ้างไหม มีไหมพ่อ เคยทำผิดกับพ่อไหมลูก เคย โกหกพ่อบ่อยไหมลูก ถ้าพูดไม่ออกไม่เป็นไรลูกอาจารย์ไม่ถามละ บอกพ่อสักคำหนึ่ง พ่อครับ หากผมเคยทำผิดกับพ่อ ผมขอโทษครับ พูดสิลูก แล้วเงยหน้าขึ้นมาบอกพ่อสักคำหนึ่งว่าพ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ กอดพ่อแน่นๆขยับเข้าไปใกล้ๆสิลูก กอดไว้นานๆอย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมานะลูก แม่จ๋า ขยับเข้ามาหาลูก ให้ลูกชายได้กอดสักวันหนึ่งเถอะ หน้ากางแขนออกกอดแม่ แม่จ๋า กอดลูกชายสักวันเถอะ พรุ่งนี้ลูกจะบวชแล้วนะ พ่อกับแม่ จงภูมิใจเสียเถิด ที่เลี้ยงดูลูกได้ประเสริฐจริงๆชื่นชมจากใจจริงกระผมหมอทีธีรเดชแล้วก็จันจิรา
พระ องค์แรก ที่คอยประคับ ประคอง ตั้งแต่ในท้อง จนออกมาร้องแหว พระองค์นั้น นั้นก็คือพ่อแม่ เฝ้าคอยดูแล เลี้ยงเราและเฝ้าอุ้มชู สองมือแม่ ที่คอยจับเปล ไกว ลูกเจ็บตรงไหน เมื่อไร ที่ใด แม่รู้ เมื่อท่านมีความดีทั้งค ลูกลองคิดดู คล้ายมือพระผู้ทรงคุณ อ้อมอก พ่อแม่เหมือนมีมนต์ขลัง ที่ได้ หนาวสั่นอ้อมอกท่านนั้นยังอุ่น ทุกร้อนคราใด จะหายและคลายวาวุ่น เพียงมืออุ่นๆท่านวางที่กลางใบหน้า พระองค์แรก ที่แท้พ่อแม่ เราเอง ลูกได้ยินเพลงแม่กล่อมก่อนเพลงใครมา พระองค์นี้ มี พระคุณท่วมฟ้า ลูกตื่นลืมตา มาแล เจอพ่อ เจอแม่ ก่อนใคร
อยากทดแทนพระคุณ ของพ่อทดแทนพระคุณของแม่ อย่ามัวท้ออย่ามัวถอยอย่ามัวคอยเวลานะลูกนะ ทดแทนพระคุณท่านเสียเมื่อยามท่านมีชีวิต เอาละลูก คุกเข่า ประนมมือต่อหน้าพ่อกับแม่นะลูกนะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ประนมมือทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ นาคว่าดังๆตามอาจารย์นะลูก ต่อไปนี้ขอขมาคุณพ่อคุณแม่อีกรอบนะแล้วก็พี่ป้านาอาคุณตาคุณยายที่มาทีหลังนะครับไม่ทันได้ขอขมาเมื่อตอนที่ นะตอนที่อาบน้ำบ้างปลงผมบ้างนาคว่าดังๆนะลูก กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสาม ที่นาคเคยล่วงเกิน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ขอให้พ่อ ขอให้แม่ จงอโหสิกรรม ให้กับนาคด้วยเถิด เอาพวกเราสาธุดังๆนะครับสาธุ นาคกราบลงบนตักพ่อสามครั้งนะครับ พ่อพูดให้ลูกได้ยินว่าอโหสิกรรมนะลูก กราบที่ตักแม่สามครั้ง แม่พูดให้ลูกได้ยินด้วยนะโหสิกรรมนะลูก เสร็จแล้วนาคหันหน้าเข้ามานั่งตรงนี้ หันหน้าเข้าหาใบสีนะลูกนะ ขยับเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาอีกครับ อีกลูกอีกอ่าอีกนิดหนึ่งเอาละนะครับ พ่อกับแม่นั่งขยับมาด้านนี้ครับเรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะเวียนเทียนนะครับเดี๋ยวเราจะทำพิธี นะครับเบิกใบสี อาจารย์นักดนตรีทางฝั่งโน้นขอขอเงียบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขอ เราขอทำพิธีจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลอง นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ดนตรีฝั่งโน้นขอเงียบแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอทำพิธีตรงนี้แป๊บนะ <laughs> จะเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวให้ลองนะครับ อ่ะเรียนเชิญครับเข้ามานั่งล้อมวง เดี๋ยวเราจะประกอบพิธีนะครับ ขึ้นมาล้อมด้านหลังหมอเลยนะครับล้อมด้านหลังหมอเลย
ฝั่งฝั่งหนูด้วยนะคะ
ไม่ต้องนั่งซ้อนกันนะครับ
อย่านั่งซ้อนกันนะแม่นะอย่าซ้อนอย่าซ้อนกัน มาด้านนี้เลยจ้ะ
อ่าเดี๋ยวพิธีเดี๋ยวพิธีจะเสร็จแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวขอประกอบพิธีตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลองเครื่องเสียงกันต่อได้เลยครับ เนี่ยใกล้เสร็จแล้วจ้ะใกล้เสร็จแล้ว อ่านั่งอ้อมเลยครับนั่งอ้อมเลยครับ
อย่าซ้อนกันนะแม่นะ ค่ะถ้าวงใหญ่ก็กระเถิบถอยหลังไปพ่อจ๋า
อ่าเราบังไงท้องนะแม่ <laughs> อ่าครับผม
ค่ะ
พิธีตรงนี้คือพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์ขลังนะครับการเชิญเทพเทวานั้นก็ เพื่อที่จะให้เจ้านาคนั้นได้รับซึ่งสิ่งที่เป็นมงคลเพราะพิธีนี้ นาคจงจำไว้นะลูกบายศรี พ่อแม่ได้ตั้งใจหามาเครื่องประกอบพิธีล้วนแล้วแต่ต้องการให้เกิดความมงคลกับตัวลูกนะเพื่อเป็นการรวมจิตรวมขวัญของนาคนะลูก เคยเกิดอุบัติเหตุในชีวิตไหม รถล้ม บ่อยไหมลูก เนาะเดี๋ยวนี่แหละเหตุที่จะต้องทำพิธีทำขวัญเพื่อเป็นการเรียกขวัญนาคนะลูกนะดังนั้นพิธีตรงนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีเรียกขวัญแล้วก็เวียนเทียนไปพร้อมกันเลยนะนะเพื่อที่ให้พิธีการนั้นได้สำเร็จแบบต่อเนื่องนะครับนะ เวลาเวียนเทียนให้ภาวนาว่าชัยโยชัยยะนะครับชัยโยชัยยะสั้นๆพอจ้ะไม่ต้องไม่ต้องยาวเดี๋ยวจำกันไว้ชัยโยชัยยะนะครับนะ บัดนี้ได้เลิกงามยามดีแล้วกระผมหมอทีทีระเดชพร้อมด้วยหมอจันจิลาราชครู จะได้ขอเบิกบายสีขอเรียนเชิญตีปีภาคเรงเพลงว่า สาธุ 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 พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดดวงมหาเศรษฐี เบิกฤกษ์เบิกชัยยมงคล ข้าพเจ้าจะขอเบิกบายสี ด้วยบารมีคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เทพไทยเทวาทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน โปรดเนรมิตพระพรชัยมงคล ให้แด่เจ้านาคสุวพัฒน์เทพเทียน คณะท่านเจ้าภาพและทุกท่านผู้ร่วมประกอบพิธี ให้พบกับความสว่างไสวรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป ขอเรียนเชิญหมอจันจิราราชครูโฮขึ้นสามราง
เทวา จงลงมาช่วยเป็นประธาน ขอ เลิกเบิกกัน ขอเทพประทานประสานความดี อย่าได้มีทุกข์ภัยบอกท่านหญิงชายจงได้โชคดี ให้ทุกท่านสุขีถึงแล้วเลิกดีมีโชคชัย แว่นเทียนมีทั้งหมดสามแว่นเปลี่ยนจากซ้ายไปขวา โดยทักษิณาวัตร ภาวนาว่าชโยชยะ แล้วก็ปัดควันเทียน เอ้ยม่านสีทองโอ้ใบสีใบตอ ฝีมือของใคร ช่างทำได้สวยงามวิไล เจ้าของอยู่ไหนใครโนทำมา บายสีโสภาอยากจะรู้ว่าเจ้าของเป็นใคร ไหนแม่สีนั่งอยู่ตรงไหนรู้ไหม ว่าใครอยากเห็นหน้า แม่สี ชัยโยชัยยะ ใครต่อใครเขาก็อยากจะรู้ใครที่ดูเขาก็บอกว่าดี คนทำบายสีช่างงามวิไล ช่างทำได้ถูกประเพณีไทยเจ้าของอยู่ไหนใครนอทำมา สวยจริงสวยจังสวยช่างจัดแจงเขาคงไม่แพงในด้านราคา แม้มีโอกาสจะไปหามา แม้มีโอกาสจะไปหามาสีจ้าสีจ้า ราคาไม่แพง จุด เทียน ทรงเวียนรอบบายสี เลิกงามยามดีเกษมสุขสีสโมสร ขอ คุณพระ อวยชัยให้พร ให้สุนทรวัฒนาสุขารม เราจะเวียนทั้งหมดสามรอบเข้าสู่รอบที่สองแล้วนะคะภาวนาว่าชัยโยชัยยะ รื่นเรืองสำราญระรื่นชื่นบานในงานกุศล เทพไทยช่วยดลให้ญาติทั้งหลายจงสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม ล้วนชื่นชมพิรมเรือน สำราญฤทัย หมอ ธีรเดชและจันจิรา ตั้งใจ มิตรชาติเมืองไว้พรให้วิโรจน์รุ่งวรานันท์ ชโยชยะ พวกเรา ล้วนชาวชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักกันไว้ ให้คง มัน ร่วมรักชาติศาสนา และราชัน ไว้ยึด มั่นจนชีวาตราบสิ้นลม รื่นเริงสำราญระรื่นชื่นบานในงานกุศล เทพไทยช่วยดลให้ญาติทั้งหลายจงสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบรา นิยม ล้วนชื่นชมพิรมเรือน สำราญฤทัย มา ทีระเดชณจันเจรา ตั้งใจ มิตรชาญเมืองอวยพรให้วิโรจน์รุ่ง วรานันท์ ญาติพี่น้องทั่วหน้าต่างพากันมานะรวมสามัคคี รวมบุญกันและในวันนี้ให้มีโชคดีโดยทั่วกัน เหล่าเทพธิดา โสภาลาวัน เทพไทยทุกชั้นอาสูรกุมพันและวิทยาทร ผู้ มีคุณธรรมประจำตนเป็นคนดี ซื่อตรงคงที่ไม่มีพันแปรเทียงแท้แน่นอน บากบั่นงานจิต มีคิดย่อหย่อน เทพช่วยอวยพรและสร้างสรรเสริญเจริญชัย รับพิวดังๆนะแม่นะ เอาให้ดังกว่านี้ เวียนเทียนเสร็จแล้วลุกได้เลยนะแม่จ๋าลุกได้เลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ก่อนนะ
นาคหันหน้ากลับไปหาพ่อแม่ลูก ส่งห่อขวัญให้พ่อแม่ลูก คุณพ่อคุณแม่รับครับ กราบลงบนตักพ่อสามครั้งลูก กราบลงบนตักแม่สามครั้ง เป็นการกราบลาท่านนะลูกนะวันรุ่งพรุ่งนี้จะได้บวชในพระศาสนาเรียนเชิญคุณพ่อแบกห่อขวัญไปไว้ที่หัวนอนสามวันนะครับ เดินเข้าบ้านไปอธิษฐานให้ดีพ่อ ให้มั่งให้มีตลอดไปขอให้เป็นเศรษฐีอะไรก็ว่าไปนะพ่อนะอธิษฐานครับแล้วผ้านี้พอครบสามวันออกจากหัวนอนไว้ไว้ที่ห้องพระที่ที่ที่หิ้งพระเอาไว้กับบ้านเรานะบางคนไม่รู้เอาไปทิ้งเลย นะเป็นมงคลนะครับ